สวัสดีปีใหม่ 2025 ครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมจะมาอัปเดต Bitcoin ให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต้อนรับต้นปี 2025 นะครับ เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยดีดตัวสู่ 96,000 ดอลลาร์ทำให้ตลาด crypto นี่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ หลายคนตั้งคำถามว่า Bitcoin เนี่ยจะสามารถทำ All Time High ได้ไหม หรือจุดนี้เป็นจุดช้อนที่ดีหรือเปล่า หรือสามารถเข้าช้อนได้ไหม แล้วในฝั่งของ Altcoin สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 เดือน 1 ปี 2025 นะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมจะมาอัปเดตภาพรวมตลาด crypto หลังจากที่ Bitcoin เนี่ยเริ่มมีการดีดตัวนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ได้เข้าช้อน หลายคนอาจจะยังกังวลอยู่ หรือบางคนเนี่ยเข้าช้อนไปแล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตสถานการณ์ต่อจากนี้พร้อมกันเลยครับ เพื่อนครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมคนละไลค์กันหน่อยนะครับ ใครที่เพิ่งได้มารับชมฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และก็ใครนะครับที่อยากได้ไอเดียในการเทรดแผนในการเทรดต่างๆ จุดเข้าช้อน spot Bitcoin หรือแม้กระทั่งการเทรด Forex ทองคำเพื่อนๆสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube นะครับตกเพียงแค่เดือนละ 600 บาท จะมีการอัปเดตในชุมชนนะครับ ซึ่งใครที่ไม่ได้มั่นใจวิธีในการสมัคร Member YouTube นะครับจะมีวิธีการสมัครอยู่ที่ Discord เพื่อนๆมาเปิดดูกติกาได้ที่ Discord ได้เลยนะครับ เอาล่ะเรามาอัปเดตในฝั่งของ ETF กันก่อนนะครับ ล่าสุดก็มีเม็ดเงินไหลเข้านะครับจำนวนเล็กน้อยนะในช่วงของวันสิ้นปีนะครับหรือวันที่ 31 นั่นเอง โดยภาพรวมก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ล่าสุดประมาณ 7 วัน 8 วันล่าสุดนะจะเป็นการปิดติดลบซะมากกว่านะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องในช่วงระยะสั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นวงกว้างนะหรืออาจจะปรับตัวได้ถึงประมาณ 97,000 ดอลลาร์นะหรือมองเป็นการ rebound ของราคา bitcoin ที่เพื่อนได้เห็นราคาในกำลังวิ่งอยู่นั่นแหละนะครับ ซึ่งอย่าลืมว่ายังคงมีสภาพคล่องที่โซนด้านล่างนะครับที่ยังคง เป็นปริมาณที่เยอะพอสมควร นั่นหมายความว่าการดีดตัวในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการดีดตัวเพื่อเคลียร์สภาพคล่องในภาพระยะสั้นก็ได้นะครับโอเค เรามารอดูในฝั่งของเชิงเทคนิคกันเพิ่มเติมนะว่าผมมองอย่างไรบ้างนะซึ่งผมได้ทำเอาไว้นะเป็นสภาพคล่องที่ประมาณช่วง 90,000 หรือประมาณ 91,000 ดอลลาร์เป็น low เดิมเนี่ยแหละครับที่ไม่ควรหลุดเนาะก็เป็นจุดแรกที่ผมได้บอกว่าผมยังคงโฟกัสนะครับในฝั่งของขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะลงมาก็มองขึ้น หลุดลงมาก็มองขึ้นนะครับก็คือรอย่อแล้วช้อนอย่างเดียวนะครับทีนี้จะเห็นว่าในฝั่งของ Stochastic นะครับใน time frame daily เนี่ยเริ่ม reset แล้วก็เริ่มปรับตัวแล้ว ในชุดปัจจุบันก็มองว่าไม่ได้น่าเกลียดนะที่จะแบ่งไม้เข้าช้อนหรือ DCA Bitcoin เอาไว้เนี่ยซึ่งตามมาด้วยในภาพของ 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเริ่มมีการ break trend line ในภาพระยะสั้นแล้ว ผมเองเนี่ยยังไม่ได้มี position ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยติดมือนะครับเพราะว่าผมรอในการ confirm ในการ break จริงๆนะเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นได้ว่าราคามีการมาทดสอบนะครับในฝั่งของ POC ของโซน Volume Profile นะโซนนี้ก็ค่อนข้างแข็งในภาพระยะสั้น หรือ มีนัยสำคัญนั่นเองนะครับ ก็เห็นว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยกำลังที่จะเบรกออกมาแบบเต็มๆแท่งแล้วเหมือนกันนะ ก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบนะครับช่วงประมาณ 97,000ดอลลาร์แถวๆนี้นะครับ หรือเราสามารถวัดฟิโบนัชชีก็ได้นะจาก high ล่าสุดตรงนี้นะครับมาที่ low ล่าสุด ก็จะเห็นว่าอาจจะเป็นการ rebound ไปก่อนนะจากการเบรกนะครับ ก็คือแรงในครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีแรงมากนะเขาก็เลยสะสมพลังขึ้นไปทดสอบไปก่อน และอาจจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อทดสอบว่าการที่เบรกออกมาในครั้งนี้เนี่ย แรงที่เบรกเนี่ยมันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน จะสามารถไปต่อได้จริง ๆ หรือเปล่านะจากการเบรกในครั้งนี้ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นการ sideway อยู่เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวผมจะโฟกัสในการเทรดเนี่ยก็คือรอจังหวะในการเบรกและก็รอโมเมนตัมต่างๆเนี่ยกลับมา reset นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าในฝั่งของ 4 ชั่วโมงเนี่ยโมเมนตัมมันขึ้นไป overbought แล้ว และขยับมาดูในฝั่งของภาพย่อยๆกันบ้าง นะครับ ถัดมาที่ 1 ชั่วโมงกันบ้าง ก็จะเห็นว่า 1 ชั่วโมงนี้ก็เป็นการ break confirm ชัดเจน แล้วก็เป็นการทำ convergence นะครับ ก็คือเป็นสัญญาณที่แบบโอเค ราคาไปต่อนะ trend line ในภาพระยะสั้นเนี่ยไปต่อได้นะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราตี trend line ในขอบล่างในขอบบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นขอบสีเขียวนะครับอ่ะสีเขียว พื้นที่ก็จะเป็นสีเขียวนะ สีเขียวสดใสนะครับ การวิ่งขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมครับว่าเป็นพฤติกรรมปกติในช่วงช่วงหนึ่งก็คือในช่วงช่วงนี้นะครับ ซึ่งมีการเบรกออกมาแล้วด้วย ฉะนั้นแล้วการดีดตัวขึ้นไปขอบบนเนี่ยที่ประมาณ 97,800 หรือประมาณ 98,000ดอลลาร์ เพื่อนๆสังเกตดีๆว่าจะไปสอดคล้องกับแถวๆสภาพคล่องนะครับที่อยู่โซนด้านบนหรือขวามือของผมตรงนี้ ก็จะใกล้เคียงกับในฝั่งของเชิงเทคนิคพอดี ฉะนั้นแล้วผมเนี่ยอาจจะรอให้ราคาเนี่ยเกิดการย่อพักตัวแบบนี้นะครับ และผมก็ค่อยจะกดเข้าเทรดอีกทีนึงซึ่งผมจะกดเข้าเทรดตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็ผมจะรอสัญญาณในการ confirm ตามระบบ ที่ผมเนี่ยได้สอนกับเพื่อนๆในกลุ่ม ดิสคอร์ด ไปนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆMember OK นะครับ ซึ่งจังหวะที่ผมจะกดเทรดเนี่ยผมจะอัปเดตในกลุ่ม Member เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถมาอ่านกติกาได้ที่ห้อง ดิสคอร์ด และแจ้ง UID ได้เลยนะครับ ใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า 100,000 เหรียญนะครับ ผมจะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมจากทาง OKX นะครับลดให้กับเพื่อนๆ นอกจากทาง OKX ลดให้แล้วเนี่ยผมจะมีการปรับลดให้เพิ่มอีกนะครับมากกว่าที่อื่นๆ อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถมาแจ้งรับ VIP ได้นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม Discord ของผมแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะวิเคราะห์ได้เหมือนที่ผมวิเคราะห์เลย เพราะว่าผมจะมีระบบในการเทรดสอนให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถมาเปิดดูได้ และก็ในฝั่งของแผนเทรดไอเดียต่างๆ ผมก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่เราจะโฟกัสเนี่ยคืออะไรแผนเทรดเนี่ยมีอะไรบ้าง มีเหรียญไหนบ้างที่เราจะกดเทรดผมอัปเดตไว้อย่างละเอียดนั่นเองครับฉะนั้นแล้วผมยังคงโฟกัสในฝั่งของขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะในฝั่งของ Bitcoin ภาพระยะสั้นนะครับ เราปรับภาพมาดูในภาพใหญ่ๆกันต่อดีกว่านะครับ จริงๆแล้วในภาพใหญ่ๆเนี่ย MACD ก็เริ่มอ่อนตัวนะ จะเห็นได้ว่าเมื่อ MACD ในภาพใหญ่ๆอ่อนตัวในภาพ time frame week นะครับ มันจะส่งสัญญาณหรือบ่งบอกว่าจริงๆแล้ว Bitcoin ในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเป็นการ sideway เกิดขึ้นนะครับ sideway เกิดขึ้น จนกว่าว่าจะมีพฤติกรรมบางอย่างในการกลับตัวหรือ MACD อาจจะ มีการปรับตัวเป็นแรงซื้อกลับขึ้นมา ผมยกตัวอย่างเช่นในช่วงนี้ครับ MACD อ่อนตัวปุ๊บกว่าที่จะกลับตัวได้เนี่ย MACD ใน week เนี่ยก็จะต้องมีการปรับเป็นสีเขียวเข้มนะครับอ่ะซึ่งในช่วงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ปรับที่เป็นสีเขียวเข้มเลยนะ เพิ่งจะกำลังที่จะ cross กันเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องไปโฟกัสกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเนาะในภาพ week ซึ่งสิ่งที่จะส่งผลต่อภาพ week เนี่ยมันก็คือ time frame daily นั่นแหละนะครับ ก็ผมยังคงมองเป็นการ sideway ไปก่อนนะเพื่อน ซึ่งกรอบในการ sideway ของผมเนี่ยนะครับอาจจะมองเป็นกรณีของ triangle ไปก่อนอ๋อสิ่งที่ผมมองเนี่ยในการ break ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมองว่าราคานะครับน่าจะมีการ break เป็นชุดประมาณนี้ครับ เป็นชุดประมาณนี้ขึ้นไปทดสอบนะครับ อาจจะยังไม่เกิน high เดิมนะ ผมโฟกัสจาก Stochastic อาจจะมองเป็นเคสนี้นะครับ แล้วก็ค่อย break ซึ่งผมยังมองว่า Bitcoin เนี่ยจะยังไปต่ออยู่นะ เพราะว่าอะไรทำไมผมถึงมองเป็นชุดในการ sideway แบบนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มองเพียงแค่เทคนิคแบบ pure ๆอย่างเดียว เรามาดูในฝั่งของ ภาพรวมกันบ้างตามสถิติ นั่นก็หมายความว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยหรือเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับพฤติกรรมของ crypto เนี่ยจะมีการปิดบวก ผมก็เลยมองว่าเอยไอเดือนมกราคมของเราเนี่ยนะครับน่าจะยังไม่ได้มีอะไร จะเป็นการ sideway สะสมพลัง เพื่อ ที่เราอาจจะเก็บสะสมของ แล้วก็ค่อยมีกำไรอีกทีนึงเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ซึ่งอาจจะสอดคล้องกับในฝั่งของภาพรวมเศรษฐกิจที่ทรัมป์จะดำรงตำแหน่ง อาจจะมีนโยบายต่างๆ เข้ามา ซึ่งอาจจะกินระยะเวลาไปถึงช่วงกลางเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมองเป็นชุดประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้รู้อนาคตนะ ผมก็จะโฟกัสตามพฤติกรรมที่ตลาดบอกนะ ผมเป็นเหาฉลาม ผมทำตามสิ่งที่กราฟเฉลยนั่นเองครับ เรามาอัปเดตเอาคอยกันเล็กๆน้อยๆเลยกันนะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของ ethereum นะ ซึ่ง ethereum เนี่ยก็ยังคงติดในฝั่งของ POC จาก Volume Profile อยู่แนวรับสำคัญก็อยู่ด้านล่างเลยนะ ประมาณช่วง 2,750 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,700 ดอลลาร์ โดยประมาณนะครับ ซึ่งในชุดระยะสั้นเนี่ย การปรับตัวขึ้นมาในชุดนี้เนี่ย ผมแอบจะมองเป็นการ rebound นะ เพราะว่าเอาในฝั่งของ ethereum เนี่ยค้างสัญญาณ bearish divergence มาเป็นระยะใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นการ confirm ว่า โอ้โห หมดแรงจริงๆนะ การดีดตัวในรอบนี้ผมอาจจะมองเป็นการพักตัว sideway อะไรก็ว่าไปนะ ทิ้งท้ายที่ XRP นะ XRP เนี่ยผมมองเป็นชุดของ Triangle เนาะ ซึ่งผมได้บอกไปย้ำหลายครั้งนะว่า XRP เนี่ยผมมองว่าจะมีโอกาสที่จะ break ไปที่ประมาณช่วง 3 ดอลลาร์หรือ 3.5 ดอลลาร์ ซึ่งในชุดนี้เนี่ยผมมองเป็นชุดของ Triangle ชัดเจนนะครับ ถ้าหลุด low เนี่ยผมมองว่าไม่สวยแล้ว ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้มีของเนี่ย ถ้า XRP มีการขึ้นไปทดสอบแนวต้านของ Trend Line และย่อลงมาอีกรอบหนึ่ง ผมว่าเป็นจุดเข้าเทรดที่ค่อนข้างได้เปรียบและน่าสนใจนะครับในชุดนี้อาจจะเป็นการกดเข้าเทรดในชุดนี้ เพื่อที่จะไปลุ้นในการ break high ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ทิ้งท้ายที่ในฝั่งของทองคำนะ ทองคำเนี่ยผมก็มองเป็นการยก low นะครับ ซึ่งก็อาจจะมองเป็นชุดในการ sideway ออกข้างอยู่นะเพื่อรออะไรบางอย่าง อาจจะมองเป็นชุดในฝั่งของ triangle ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วในภาพระยะสั้นของทองคำเนี่ยผมก็โฟกัสในฝั่งของขาขึ้นนะครับซึ่งในฝั่งของแผนเทรดทองคำเนี่ยนะครับผมจะมีอัปเดตในกลุ่ม ดิสคอร์ด เช่นเดียวกัน เพื่อนๆสามารถ support ผมได้ ผ่านทาง Member YouTube นะครับเดือนละ 600 บาท หรือเพื่อนๆจะ support แบบฟรีๆก็ได้นะครับ จะมีกติกาที่ห้อง ดิสคอร์ด เพื่อนๆมาอ่านกติกากันได้เลยนะครับ และผมก็จะมี EA ในการคำนวณ lot size แจกให้กับเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับสรุปผมก็จะคงมองว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นการ sideway เพื่อที่จะไปต่อนะก็โฟกัสที่เดือนกุมภาพันธ์อะไรกันนะครับตามสถิติฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการ DCA Bitcoin หรือ Altcoin บางเหรียญอะไรกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะอัปเดตในกลุ่ม Member OKX ใน ดิสคอร์ด อีกทีหนึ่งเพื่อนๆใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนเทรดหรืออยากเทรดเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับก็ตามเข้ามาพูดคุยได้ในกลุ่ม ดิสคอร์ด ของผมนั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ